มาแล้วมาแล้วใครรอกันอยู่บ้างเอ่ยสำหรับคู่เบสตงตงนะ วันนี้แอดก็มีบรรยากาศงานบวงสรวงละครเรื่องกู้ภัยหัวใจสู้มาฝากด้วยนะคะ ซึ่งก็มีน้องเบสและน้องตงตงเล่นเป็นพระเอกนางเอกในเรื่องนี้ ส่วนบรรยากาศในงานน่ารักอบอุ่นมากๆเลยค่ะ ส่วนเฮียตงนะหรอ ตัวติดน้องตลอดเวลาเลยน่ารักกว่านี้ไม่มีอีกแล้วขอให้เรื่องกู้ภัยหัวใจสู้นะ เรตติ้งสูงๆพุ่งกระฉูดกันไปเลยค่ะ ทุกคนก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ ดูกันเยอะๆนะ ทุกคนความน่ารักเนี่ยนะ ไม่ได้มีแค่ที่คนพี่แค่คนเดียวนะ ส่วนคนน้องเขาก็น่ารักไม่เบาเลยค่ะ พอรู้ว่าคนพี่เขาเนี่ยแพ้ควันธูปนะ คนน้องก็เข้าไปบังควันธูปให้ด้วยแหละ บอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยเนาะ
ไอ้หนู
อะไร
ทำอะไรเนี่ย
บังควันให้พี่ไงพี่แพ้ควัน ดีแล้วอยู่ตรงนู้นนะได้ข่าว ควันอยู่ตรง
<laughs>
ไม่เมื่อกี้มันปลิวมาตรงนี้ก็เลยบังให้ ตรงๆว่าไงคะ
ครับ
ทำไมตาแดง แพ้ควันค่ะ ต้องบังควันหรืออะไรคะ
ร้องไห้
ทำอะไรตรง ร้องไห้ทำไมอ่ะๆร้องไห้ทำไม
ฮะ
ซาบซึ้งพี่เบสเป็นนางเอกให้ เบสเป็นนางเอกหรือพระเอก พระเอก
เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราดูความสวยความหล่อความน่ารักของทั้งคู่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราไปดูความฮาของทั้งคู่บ้าง บอกเลยว่าใครที่ติดตามเบสตงตงนะไม่มีผิดหวังแน่นอน คู่นี้เขาครบทุกรสจริงๆเลย มาดูกันค่ะว่าจะฮาแค่ไหนนะ แล้วก็แม้แต่ตัวผู้กำกับนะคุณวุฒิเองก็ยังฮาตามไปด้วยเลยค่ะพอบวงสรวงเสร็จแล้วก็ว่างอะเนาะ น้องเบสเขาก็เลยชวนพี่ตงตงนะไปเที่ยวที่บ้าน ไปเจอพ่อสมรักคำสิงห์ด้วยแหละ งานนี้ก็มีตบมุกกันเล็กๆน้อยๆ แข่งกันสวยแข่งกันหล่อ ใดๆก็คือพี่ตงตงเขายิ้มมีความสุขจนตาหยีกันเลยทีเดียว ส่วนพวกแอดน่ะหรอ <laughs> ไม่เหลือค่ะ ยิ้มแก้มแตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โอ้เราสวยมากเลยเนาะพี่ตรงเนาะ
อืม
เนาะพอเนาะพ่อเบสกับพี่ตรงหน้าตาดีไหม
เฮ้ย ใครอ่ะ มันดีกว่าพ่อได้ไงวะ
แหมแหมพ่อสมรักมีขยิบตาด้วยนะคะ บอกเลยว่าไม่มีใครยอมใครเลย
อะไร อะไรเขาอยู่
อะไร
จริงๆบ้านนี้
อะไรแล้วมันนะ
เนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ใครจะมาหลอกกับ
갑 자 기 내
เอ
พ่อวะ
게 나타나 준 너.
อ
난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.